นะครับผมก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับสู่ Dreamsz GD นะครับ วันนี้มีกิจกรรมใหม่มานะ <coughs> มี LaLiGa มาใหม่ ดูว่ามีอะไรกันบ้าง กิจ LaLiGa มามีอะไรให้ทำก็จะเป็นแมตช์นะทุกคนเล่นแมตช์ครบแล้วก็ไปแลกแต้มเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมครับมี3แมตช์แล้วก็รับโทเค็นเอาโทเค็นไปแลกเหมือนเดิมนะทุกคนไม่มีอะไรมากมีอะไรซับซ้อน เหมือนทุกครั้งเลยที่มา โอเคครับประมาณนี้ ชิ้นส่วนก็สะสมกันได้นะ ตัวดีๆมาให้แลกเยอะแยะเลย ครับของรางวัลก็ประมาณนี้ ผมก็ใส่จิ๊กซอว์ซึ่งมี500อยู่เลย ตัวมาใหม่ทีโอเซสมีตัวเดียวนะตัวนี้800ก็น่าแลกอยู่ ไม่แน่ใจว่าจะมาเพิ่มไหมแต่ตอนนี้ยังมีตัวเดียวอยู่เลย แล้วก็มาดูในส่วนตัวของกิจ LaLiGa เข้าใหม่ดูดิทุกคน ส่วนใหญ่จะเป็นพวกบาซ่าพวกมาดริดนะ แต่ละตัวค่าพลังดูโรนัลดินโญ่น่าเล่นนะน่าเล่นมากเลย ดูค่าพลังทุกคน เอาเรื่องเลยนะน่าจะผิวเลยใครใส่ผิวใส่คล่องน่าจัดเลยนะแต่ละตัวนี้คุ้มนะ109 800ชิ้นส่วนเองประธานเป้เดิมๆวิ่ง131ทุกคนมอไซค์เปล่าเนี่ยโคตรน่าแลกเลย หลายตัวเลยนะเข้าใหม่ลองดูกันนะทุกคน มีตัวน่าเล่นนะลาวินยามาก็ใช้ได้นะความเร็วมีคล่องเลี้ยงคล่อง มาจัดกันนะใครแฟนบาซ่าแฟนมาดริดตัวเข้าเต็มเลย มีตัวน่าเล่นน่าแลกทั้งนั้นเลย นี่ก็ใช้ได้อันนี้ทุกคนลองดูใครชอบแฟนบาซ่ามาดริดถูกใจแน่นอนมีแต่ตัวน่าเล่นนี่มีตัวเดียวไม่แน่ใจว่าจะมาอีกไหมแต่ก็น่าเล่นอยู่นะเพราะว่าใส่5ขวา5คือในส่วนการแลกเปลี่ยนก็น่าจะเหมือนเดิมนะไม่มีอะไรทุกคน ตัวก็ยังไม่มาเห็นว่ามหาเทพแอนโทนีจะเข้านะรอได้เลย มหาเทพ เร็วเหมือนกันนะตัวนั้นน่าแลกไว้อยู่ถ้าเข้ามาใครเป็นแฟนคลับก็จัดเลยแล้วมาดูในส่วนของการแลกเปลี่ยนกันครับเหมือนจะมีแต้มเพิ่มนี่250แต้มใช้แต้มเยอะขึ้นนะทุกคนจะมาลุ้นหน้าในกันนะแต่ผมไม่มีดวงเคยลองละไม่ไหวใครชอบเสี่ยงก็จัดนะจัดได้นะเผื่อดวงดีได้อาไนได้ตัวอยากเล่นมานะแต้มก็เหมือนเดิมอันอื่นก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวผมจะมาลองเดี๋ยวมาจัดแพ็ค 3,000 เพชรสักหน่อยดูซิว่าเรทเป็นไงมั่งเห็นเขาว่าเปิดเช้าๆตัวจะออกมีโทเค็นไม่อยู่เดี๋ยวมาแลกเราลองเปิดให้ทุกคนดูนะครับเผื่อปรับเรทมาแล้วอานายออก 3,000 เพชรอะไรอย่างนี้กับเขามั่ง มาแล้วครับ2,500จัดไป จัดแพ็ค3,000สักหน่อยเพื่อดวงดี ลองดู สองแสงแรงเสมอทุกคนสูตรนี้ จัดไป หนึ่งแสง ปึ๊บ และสองแสงปัดขวาจัดไป ปึ๊บ ใครเอ่ย สเปนเฮ้ย มันรีบว่าเอ้ยใครอะโอ้ เห็นสเปนมาคิดว่าจะพวกบาซ่าพวกนี้เอ้าจะได้106อยู่ ออนกาเซียใช่ไหมประตู เอาไปเป็นชิ้นส่วนได้อยู่ ก็ประมาณนี้นะทุกคนกิจ LaLiGa ที่เข้ามาใหม่ ก็ตัวน่าเล่นเยอะนะ แฟนบาซ่าแฟนมาดริดไปจัดได้เลยนะก็ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ เพื่อนอยากได้ใครฝากคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับพูดคุยกันได้นะทุกคนสวัสดีครับ
I got so much motherfucking design on right now.